นี้นี่เพชรนี่
เออ ตอนแรกมีศูนย์ตอนแรกคือมีศูนย์เพชรครับทุกคน
ไม่ตอนแรกมีเศษอยู่แต่ไม่รู้ว่าเศษเท่าไหร่
เอาเหรอ
ใช่ใช่ปะนี่
มา
นี่กิจกรรมนี้มันเขาเรียกว่าร่างฟ้ากับร่างแดงของพี่เนมเคยเห็นพี่เนมเล่นปะพี่เนมจะชอบใส่พวกเนี้ย
พี่ได้ละ
เออผมเห็นอยู่
พวกเราจะเป็นเดอะแก๊งหัวฟ้านะครับคือปกติผมไม่ได้เข้า
ใช่
Free Fire ไงอันนี้ผมจะเข้าโอเคมา
เราจะเดินตามรอย MNJ TV อ่ะครั้งแรกผมให้พี่เสือสุ่มเลยสุ่ม
ใช่ครับ เอางี้ถ้าบอยได้นะครับมาดูว่าจะได้หรือจะหมดไปกี่เพชรวันนี้ จะพอหรือเปล่าแต่ว่าเราจะมาเล่นดูโอกันใครอยากดูผมให้บอยแบกนะครับ
เราจะ
คอมเมนต์เยอะๆมา
จัดเลยไปพี่เสือกดให้หน่อยดิ กด5 ครั้งไปเลย5 ครั้งไปเลย
5 ครั้งไปเลยปั๊บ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 
พี่เสือว่าออกไหมดวงพี่เสือมันมาไหมเนี่ยวันเนี้ย
มาดิมาดิคนมันดวงดี
อุ้ย
ดวงดี
อุ้ยผมว่าดวงจะเกลือแล้วแหละ
อุ้ย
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 ล็อกแน่
เข้มปี เข้มปีเลยจ้ะ
เต็มหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเพชรฟรี
โอเคแป๊บนึง
ก็ถือว่าเพชรฟรี
มาปิดแอนิเมชันดูผมบ้าง วับโอ้โห
เฮ้ย โอ้เพชร
อะไร โอ้โห
อาหารหมา
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยเฝ้ายามเนี่ย นะผมให้พี่เสือผมให้พี่เสือผมให้พี่เสือ
เพชรฟรี
เฮ้ยพี่เสือได้กล่องโอ้สุดยอด
เฮ้ย เป็นไง
เนี่ย
โอ้ ดี
ดวงดีถ้าได้ไอจุดสีฟ้าเนี่ยก็คือได้ชุดฟ้าไปเลยพี่เสือได้ไปแล้วตอนเนี้ย
ว้าว ดีดีพี่ต่อมือกำลังมา
โอ้ยเอาโอ้ พี่ไปเลยผมไม่มาว่ามือผมอ่ะ ก็ดิ
ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไปอีกแล้ว
ได้อีก
ไหนพี่เสือเอาต่อพี่เสือเอาต่อพี่เสือเอาต่อ
โอ้ย ดีดี ปั๊บเฮ้ย
เฮ้ยได้สีส้ม
สีส้ม
เฮ้ยเฮ้ยได้เก็บอีกนิดเดียวเอาพี่เสือเอาต่อพี่เสือเอาต่อผมไม่สุ่มแล้วผมไม่พี่เสือสุ่มแล้ว
อุ้ย ไป
เฮ้ยได้สีฟ้าแลกได้แล้วเฮ้ยพี่เสือผมรักพี่ผมรักพี่ผมรักพี่แลกให้ผมหน่อยแลกให้ผมหน่อยสีฟ้าแลกให้ผมหน่อย
เฮ้ยสีฟ้า กลับ ไปไป ไป เฮ้ย เฮ้ย สีแดงอ่ะเอาอยู่ไหม
เอาเดี๋ยวเราแลกสีฟ้าก่อนก็ได้เอ้ย
ไปทุกคน
เราแลกทีเดียวก็ได้ปะพี่เสือเอาพี่เสือต่อพี่เสือต่อ
มามามา ไปไป ดี
เฮ้ยตามผมแล้วพี่เสือโดนหมดแล้ว
อุ้ยตาตะวันตะวันอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ผมไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมขออีกรอบเฮ้ยผมขออีกรอบ
เฮ้ยสีส้ม
เฮ้ยสีส้มเอามาทำไมไม่มาลูกแก้ว
เอ้ย
น่ะพี่เสือนะผมว่าต้องเป็นพี่เสือแล้วแหละ
เพียงปั๊บ
เฮ้ยก็คือดีอยู่เอาอีก
ไปยังไง เฮ้ยสีฟ้าโอ
โอ้ย โอ้ได้มาแล้วได้มาแล้วอยากได้ลูกกล่องทีม
้ย โอ้ได้สองชุดเลยอ่ะสีฟ้า
อยากได้กล่องว่ะโอ้พี่เสือผมว่าผมไม่ไปดูโอ้พี่เสือโอ้
เดี๋ยวไปกัน ปั๊บ
โอ้
โอ้ย
ผมว่าไม่ใช่ละ
เฮ้ยสีชมพู
โอ้แต่ผมอยากได้แค่กล่องอีกขาดอีกแค่2 กล่องไหนจะได้สีฟ้ากับสีแดงอ่ะ อ่ะ ฮะไดบอนไม่พอ
เพชรหมด
โอ้เพชรหมดทุกคน
เฮ้ยทุกคน 5,600 เพชรยังไม่พอ
ผมได้แค่ชุดเดียวถ้าจะได้ต้องได้แค่ชุดเนี้ย แต่กล่องนี้มันหายเอาชุดนี้ไปก่อนแล้วกัน
เออไปสีฟ้าก่อน
เอ๊ะรังฟ้าก็เท่ โอ้ชิ้นส่วนไม่พอว่ะมันขาดแค่กล่องสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมนี่มันออกยากจริงไม่เป็นไรครับรอบหน้าผมจัดแน่ เงินในเครดิตเรายังเหลือเยอะ
ของฟรีอย่าไปคิดมาก
อืม
ไหนกดตรงไหนเมื่อกี้กดเนี้ย
ใช่ก้าวไปเลย
ไปดูซิไปดูอยากเห็นอ่ะขอให้ดูหน่อย รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ดูตัวผมดิดูตัวผมดิ
ฉันกับนาย
ชุด ABJ ร่างฟ้าสวมใส่ นี่
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็น
เฮ้ยลูกซองโอ้โหมีลูกซองด้วยว่ะ
ลูกซองนี้ก็แพงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รับของอะไรไม่รู้จะสีความสูงเนี่ยแต่ชุดมันเท่มากเลย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ขอเล่นได้ไหม ขอเล่นไอดีบอยได้ไหม
ได้ได้
มาทุกคนเดี๋ยวผมจะให้บอยสอนหลายคนรอดูใช่ไหมสักเกมไปสักเกมสักเกม
มา ให้พี่เสือเล่นเลยให้พี่เสือเล่นเลย
มา เดี๋ยวผม จะให้น้องผมเนี่ยสอนผมเลยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับโอ้โห
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไปเลยกดเข้าไปเลยกดไปยิงเลย
หมดธรรมดาแล้วเนาะ
ได้หมดธรรมดาไปเลยเนี่ย
ไปเลยครับผมทุกคน
วอร์มก่อนวอร์มก่อนลำเรียกแต่ตัวผมกินปืนโหดนะครับทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แน่นทุกปืน
โหดกว่าตัวพี่เสือนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็น
โหดกว่า
พี่เสือเลิกเล่นไงถ้าพี่เสือเล่นจนถึงตอนนี้ผมก็สู้ไม่ได้
ตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชุดเงา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนานเข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มันมีแสงออร่าด้วยอ่ะ ถ้าได้ร่างแดงมาเท่เลยนะขาดอีกแค่2เชือกต้องเอาอีกต้องสุ่มอีกผมไม่ยอม
เดี๋ยวไปสุ่มเว็บเดิม
ใช่
อย่าลืมนะครับใครอยากได้เพชรนะครับ เว็บเมื่อกี้เลยแนะนำเหมือนบั๊กอะ
บักจริงเขาเพิ่งเปิดเว็บไง
มาทุกคน ผมไม่เก่งนะครับแต่ว่าผมจะพยายามฝึกเพื่อให้ทุกคน
เดินหัวลูกซองนี้แบบลั่นคนเดียวพี่กด2 เม็ดเลยพี่กดค้างเลย
อ๋อ
กระสุน
วิธียิงหัวทำไง
ก็ลากก็สะบัดเมาส์ขึ้น
เงี้ยเหรอ
สะบัดเร็วๆสะบัดเร็วๆวางเป้าไว้กลางๆคอก็ได้ดันขึ้นปั๊บ จบแล้วจบแล้วจบแล้วอีกนิดเดียว
อ๋อดันขึ้นเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
หัวแตก
คนเดี๋ยวรอดูผม เฮ้ย
นี่พี่มันต้องอย่างนั้น
เฮ้ย
นี่ยิงหัวก็เรียกยิงหัวเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรกดออโต้ยิงได้นะพี่
อะไร
กดค้างแล้วกดกลาง ไป
อ่ะ ลองดูต้องฝึกทุกคนผม เทพยิงตัว
ตัวก็ได้แบบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาแล้วครับ MNJ TV Boy
มี JTV บอย เท่มากเลยว่ะโคตรสวยอ่ะ เชื่อไหมผมเอาแค่พกยิงหัวคนก็ได้นะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวดู
จริงปะเนี่ย
มหาเทพเขาเล่นยังไง
นี่ขนาดเล่นไม่ถนัดนะเนี่ยเอียงตัวเล่น
อันนี้ต้องเรียนตัวเล่นนะครับทุกคนดูยิงหัว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่งเห็นศัตรูแล้ว ต้องดูตามพี่โอมันต้องแบบกระโดดพี่โอดูไอ้โอนะมันจะแตกนะดูนะ นั่นไงวะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยบอยโอ้โห
<laughs> ไม่แตกอ่ะมันไม่แตกอ่ะ
ทุกคนผมไม่ตายนะเมื่อกี้ผมไม่ตาย
ตายเองครับทุกคนมันไม่แตกของมันเม็ดแรกอ่ะ
ไปโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วกันนะบอย
ใช่พี่คลิปหน้าก็มาดูกันว่าจะเอาอะไรลงว่าอาจจะใส่ชุดนี้ไปยิงหัวก็ได้
ใช่
ร่างฟ้า MJ เงี้ย MJ เข้าสิงอะไรเงี้ย
ไปยิงกันเนมเลย <laughs> ใครที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย